โรงเรียนวัดสมอวุฒาประชานุเคราะห์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลโพนางดำออก อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท บริหารงานโดย นางสาวราตรี ศรีละออ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมอวุฒาประชานุเคราะห์ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 124 คน การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐมีจำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดสมอวุฒาประชานุเคราะห์ จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียนในโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณภาพเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม การประเมินผลและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณลักษณะของโรงเรียนตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐคือความพอเพียง มีระเบียบวินัย มีจิตอาสา และมีความรับผิดชอบ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมสร้างเครือข่ายกับองค์กรศาสนาในชุมชน ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรมและจริยธรรม เช่น รางวัลสถานศึกษา ได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ประจำปี 2566 กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โรงเรียน ITA ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสระดับดี ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการประกาศให้สถานศึกษาผ่านการประเมินความยั่งยืนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้รับรางวัลนักเรียนคุณภาพระดับดีเลิศ ตามการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล ได้รับรางวัลระดับดี กิจกรรม การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวราตรี ศรีละออ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมอวุฒาประชานุเคราะห์ ได้เข้ามาพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐอย่างต่อเนื่อง โดยมีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตาม และการดำเนินงานพร้อมทั้งการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำเสนอผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดสมอวุฒาประชานุเคราะห์ ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ การจัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับผู้เรียนดังนี้ ชั้นอนุบาลปีที่ 2 เรื่องหนูน้อยฟันดีรู้ที่เก็บ ชั้นอนุบาลปีที่ 3 เรื่องห้องน่าอยู่หนูน้อยสุขใจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องห้องเรียนสะอาดด้วยหน้าที่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องอุ่นใจใฝ่ออม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องจิตอาสาพาสุขใจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องพอเพียรเพาะเห็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องปลูกผักปลูกใจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลประเมินมาปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่น ๆ รวมทั้งหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น นางสาวราตรีศรีละออ และนางสาวยุวดีโมลาลาย ผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ นางสาวยุวดีโมลาลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับภาคเหนือ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสาวเกศรดาวิรัตมงคลชัย ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี กิจกรรมการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างครุชนคนคุณธรรม ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับดีมาก กิจกรรมหมื่นครุชนคนคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐจำนวน 6 คน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดสมอวุฒาประชานุเคราะห์ ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรม ที่นักเรียนได้เข้าร่วมอันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่น ๆ ได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สื่อสาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีวินัยความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุม ตามความสนใจ และปฏิบัติกิจกรรมขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน และชุมชนนักเรียน มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ และส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับดี กิจกรรม การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ได้แก่ เด็กหญิงกัญญารักษ์ไม้คำ เด็กหญิงประวรรัตน์พานุพินทุ และเด็กหญิงสิริกุลเนื้อเย็น นักเรียนได้รับรางวัลโครงงานลูกสมออมดีอยู่ดีตามวิถีพอเพียง เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงระดับประเทศจำนวน 10 คนได้แก่ เด็กชายธนกรสินอวย เด็กชายพกวินพึ่งสุข เด็กชายพิพัฒน์จงดี เด็กหญิงกัญญารักษ์ไม้คำ เด็กหญิงระดาแก้วคง เด็กหญิงชนิดาชัยพิพัฒน์ เด็กหญิงอริสรานารอด เด็กหญิงชรัญญาสมเทพ เด็กหญิงประภาวีสิริปริชยากร และเด็กหญิงกมลรัตน์วัฒนาธร นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 เด็กหญิงชนิดาชัยพิพัฒน์ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันกิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เด็กหญิงชนิดาชัยพิพัฒน์ ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการพัฒนาและปลูกฝังในด้านคุณธรรมจริยธรรมมาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวสมอแห่งนี้ ภายใต้ความร่วมมือของผู้ปกครองชุมชน จึงส่งผลให้เกิดผลงานของสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนมาโดยตลอด เป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับในทุกด้าน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดสมอวุฒาประชานุเคราะห์ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ ดังคำที่พ่อสอนสืบไป